ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานด้านกำลังพลค่ะในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 จังหวัดนครศรีธรรมราช พลเอกสุขสรรค์ หนองบัวล่างผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและคณะตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานด้านกำลังพลในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 โดยได้วางพานพุ่มสักการะอนุสาวรีย์วีรไทย 2484 หรือว่าอนุสาวรีย์พ่อจ่าดำวางพานพุ่มถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 และรับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานด้านกำลังพลโดยกองทัพภาคที่ 4 มีหน้าที่ปฏิบัติตามภารกิจของกองทัพบกในการเตรียมกำลังใช้กำลังและพัฒนาประเทศโดยในสายงานกำลังพลได้มุ่งเน้นการส่งเสริมศักยภาพของกำลังพลให้มีความรู้ความสามารถมีสุขภาวะที่ดีและดำเนินงานภายในระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมีการปฏิบัติงานด้านกำลังพลที่สำคัญประกอบด้วยการพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์การเสริมสร้างศักยภาพและความพร้อมของกองทัพเพื่อการป้องกันประเทศอาทิการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ซึ่งมียอดผู้สมัครในปีนี้ร้อยละ 56.77 รวมถึงโครงการส่งเสริมสุขภาพกำลังพลผ่านโรงพยาบาลค่ายทหารในพื้นที่การพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนกิจกรรมพัฒนาแม่บ้านอาสาการพัฒนาครูต้นแบบการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ต่อมาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและคณะได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกับทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2566 ที่กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 15 ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นใกล้ชิดเสมือนหนึ่งครอบครัวเดียวกันโดยเมนูอาหารนะคะมีข้าวน้ำพริก ปลาไข่ทอดยอดชะอมค่ะกะทิยอดมะพร้าวใส่กุ้งแล้วก็อาหารหวานเป็นลอดช่องกะทิสดซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านที่นิยมกันมากในภาคใต้ถูกใจน้องทหารใหม่ทุกคนนะคะโดยจะเห็นได้จากการน้องที่น้องๆทหารยืนรอเข้าแถวเพื่อเพิ่มอาหารเป็นรอบที่2ระหว่างนั่งรับประทานอาหารค่ะพลเอกสุขสารได้พูดคุยซักถามถึงความเป็นอยู่หากเดือดร้อนหรือไม่สบายใจสามารถบอกให้ผู้บังคับบัญชารับทราบได้ทันทีพร้อมทั้งแนะนำค่ะให้น้องๆทหารใหม่ที่สนใจจะรับราชการทหารต่อสามารถที่จะสมัครสอบได้จากนั้นได้ไปตรวจเยี่ยมสถานีการฝึกและพบปะครูฝึกทหารใหม่ของกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 15 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารทุกนายต่อมาคณะได้ไปติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่กำลังพลทหารบกที่ปลดประจำการทุกพลภาพและครอบครัวโครงการเลี้ยงปลาในบ่อดินของนางสาวนิตยาเฉลิมวันบุตรสาวของจ่าสิบเอกสุเทพหม่อมปลัดผู้พิการข้าราชการบำนาญซึ่งได้ปรับแต่งพื้นที่ขุดบ่อเลี้ยงปลาดุก 20,000 ตัวบริเวณหลังบ้านคาดว่าสามารถส่งขายได้ในตลาดสดตัวเมืองกิโลกรัมละ 40 บาทซึ่งเป็นรายได้ที่เลี้ยงครอบครัว จากนั้นคณะได้ไปยังโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธเพื่อตรวจเยี่ยมศูนย์ตรวจสุขภาพกองทัพภาคที่ 4 ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบกในปีนี้โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธยังได้จัดแพทย์และการตรวจสาขาเฉพาะทางลงไปให้การตรวจรักษาให้กับทุกโรงพยาบาลในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 และได้ขยายต่อยอดไปที่กอรมนภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรโดยได้อนุมัติของแม่ทัพภาคที่ 4 ให้เป็นศูนย์ตรวจสุขภาพกองทัพภาคที่ 4 ส่วนหน้าและได้พัฒนาแอปพลิเคชันสมุดสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ให้แก่กำลังพลสามารถที่จะติดตามผลการตรวจผ่านโทรศัพท์มือถือส่งผลให้สามารถค้นพบผู้ที่มีความเสี่ยงและนำกลับมารักษาก่อนส่วนศูนย์ปฏิบัติการโลกลมร้อนกองทัพภาคที่ 4 โรงพยาบาลกองทัพบกในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 จำนวน 6 โรงพยาบาลรับผิดชอบหน่วยฝึก 42 หน่วยมีผลลัพธ์ที่ดีไม่พบผู้ป่วยที่มีภาวะบาดเจ็บจากความร้อน